สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวทำบุญที่ วัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จากที่ได้สอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็ทางวัดเนี่ยมีการเปิดประวัติวัดบางกะพ้อมผ่านเครื่องกระจายเสียงด้วยครับ ซึ่งได้ข้อมูลมาว่าวัดบางกะพ้อมเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วครับ หลังจากที่ไทยเราได้เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เล่ากันว่ามีครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่มีฐานะค่อนข้างที่จะมั่งคั่งอยู่พอสมควรนะครับ ได้ขนทรัพย์สินทั้งหมดที่มีนะครับขึ้นเรือแล้วก็ล่องเรือหนีพม่ามานะครับ ล่องเรือมาจนถึงแหลมบางกะพ้อมหน้าที่แห่งนี้นะครับ เห็นว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่ร่มรื่นน่าอยู่และก็น่าปลอดภัย จึงได้ทำที่พักและก็อยู่ตรงนี้เรื่อยมานะครับ โดยประกอบสัมมาอาชีพ สานตะกร้ากระบุงเสื่อกระพร้อมขายครับ มีอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ครอบครัวนี้นะครับ ได้ทำการสานกระพร้อมอยู่นั้น มีชาวบ้านนะครับ วิ่งมาบอกว่าแย่แล้วแย่แล้ว ข้าศึกพม่ากำลังยกทัพมาฝั่งนี้ ให้พวกท่านน่ะรีบหนีไปเร็ว ครอบครัวนี้นะครับ ได้ฟังอย่างนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะคงหนีไปทางอื่นไม่ได้ ก็ได้เข้าไปแอบในกระพร้อมที่ตัวเองสานอยู่นั่นเองนะครับ กระพร้อมโบราณเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เข้าไปหลบในนั้นนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัยว่า ขอให้ข้าศึกที่ยกทัพมาทางนี้ มองไม่เห็นพวกข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ารอดชีวิตไปได้ ข้าพเจ้าจะสร้างวัดถวายณที่บริเวณนี้ และทุกอย่างก็เป็นจริงดังคำอธิษฐานครับ ข้าศึกเนี่ยก็ยกทัพผ่านไปโดยมองไม่เห็นครอบครัวนี้เลยนะครับ ครอบครัวนี้ก็ได้ทำตามคำสัญญานะครับ สร้างวัดณบริเวณตรงนี้ โดยชวนคนที่รอดชีวิตนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ มาร่วมกันสร้างวัดนะครับ เมื่อก่อนชื่อว่าวัดบางกะพ้อม ปัจจุบันนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนหรือมีการเรียกผิดเพี้ยนตามกาลเวลานะครับ ปัจจุบันเรียกว่าวัดบางกะพ้อมนั่นเองครับ เข้ามาด้านในวิหาร สองร้อย ปีนี้ก็จะเห็นศิลปะฝาผนังปูนปั้นนูนต่ำนะครับ ซึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ ซึ่งก็ได้รับการบูรณะไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ในวิหารแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีศิลปะฝาผนังแบบปูนปั้นนูนต่ำแล้วนะครับ ก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองที่ซ้อนกันสี่รอยอีกด้วยนะครับ สอบถามมานะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์นั่นเองครับ หลวงพ่อคงนอกจากจะเป็นเกจิผู้มีอภิญญาสูงเลยนะครับ ยังมีฝีมือทางด้านช่างอีกด้วยนะครับ ซึ่งโบสถ์นี้นะครับเล่ากันว่าหลวงพ่อคงเนี่ยเป็นผู้ร่วมสร้างเองกับมือเลยทีเดียวครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่โบสถ์ไม่ได้เปิดให้เข้าชมครับ ซึ่งสอบถามมานะครับ พระประธานภายในโบสถ์เนี่ยก็คล้ายกับพระที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าพระประธานภายในโบสถ์เนี่ยจะเป็นสีทองอร่ามนะครับ ส่วนพระที่อยู่ตรงหน้าเราก็เป็นสีดำนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของหลวงพ่อคงเป็นผู้ปั้นครับ เสื้อที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานะครับ ก็เป็นเสื้อของผู้ที่มีประสบการณ์ในการห้อยเหรียญของหลวงพ่อคงนะครับนำมาถวายที่วัดให้ได้ชมกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับนายสนองเนี่ยได้เดินทางไปจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยการโดยสารรถเมล์ไป ปรากฏว่านายสนองเนี่ยก็หลับไประหว่างทางนะครับ มีโจรขึ้นมาบนรถเมล์นะครับ หวังที่จะปล้น ผลปรากฏว่านายสนองเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมายืนขึ้นนะครับโจรก็คิดว่านายสนองจะสู้ก็ยิงเปรี้ยงเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งนัดนะครับ ผลปรากฏว่านายสนองเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นที่เล่าขานกันมา ชมโซนด้านหน้าของทางวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขับรถเข้าไปอีก สี่ร้อย เมตร เพื่อสักการะองค์หลวงพ่อคงองค์ใหญ่ครับ บริเวณด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้เราไปสักการะขอพร องค์หลวงพ่อคงองค์ใหญ่ด้านบนครับ ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับ ก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปด้านบนได้เช่นกันครับ ชมบริเวณด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงบันไดเดินมาชมบริเวณด้านล่างบ้างครับ ก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยครับ นี่ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ สี่เกจิชื่อดังจากจงคงอีนะครับ สี่อริยสงฆ์ผู้ได้รับนิมนต์จากทางการให้ไปปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับทหารกล้าไปรบในสงครามอินโดจีนนะครับ ซึ่งทหารกล้าของเรานะครับ ได้รับขนานนามว่าเป็นทหารผีนะครับ เพราะว่า ยิงไม่ถูกถึงถูกก็ไม่เข้านะครับ ทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยขนานนามให้ว่าเป็นทหารผีนั่นเองครับ ภาพที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับ ก็จะเป็นภาพ ยี่สิบเอ็ด อมตะคณาจารย์ ผู้มีอภิญญาสูง เล่าขานกันว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งได้รับนิมนต์จากกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์นะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรให้ไปปลุกเสกเหรียญของท่านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองสี่แปดหนึ่ง ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของวัดบางกะพ้อมครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็จะมีราคาถูกมากนะครับ สองร้อย สามร้อย นะครับ ถ้าแท้และทันองค์หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ ราคาก็เป็นล้านแล้วก็หาได้ยากแล้วครับ คลิปนี้นะครับได้พาทุกท่านมาเที่ยวทำบุญที่วัดบางกะพ้อมนะครับ อาจจะเล่าประวัติความเป็นมาได้ไม่ดีและชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ